Unbox ONE SQIN กล่องแรกในไทย
อ่ะเริ่มเปิดเลย
ตึง One Skin นะคะ
One SQIN คืออะไร
One Skin ก็คือการที่เราทำให้ฟันปังขึ้นได้ ด้วยการทำให้มันมีความเหมือนธรรมชาติมากขึ้น
เออ ใช่
อ้าวยังไง
ก็จะมีหลากหลายมาก ตั้งแต่การทำสีด้านใน
อืม
การเลียนแบบชั้นเคลือบฟันของเราให้เหมือนที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความขาว ความใส สีต่างๆ
อืม
มันไม่ใช่การพอกแบบสีขาวอย่างเดียว เพราะว่าทุกคนอาจจะเข้าใจว่าการทำวีเนียร์เท่ากับฟันขาว
อืม
ไม่จริง
เพราะจริงๆแล้วในฟันธรรมชาตินะคะ ก็จะมีหลายชั้นมีหลาย layer ซึ่งให้สีแล้วก็หน้าตาที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นชั้นเนื้อฟันชั้นเคลือบฟันจะเป็นวีเนียร์ขาวๆแบบเดิมไม่ได้ วีเนียร์ที่เหมือนธรรมชาติจะต้องไล่ layer จากข้างในให้เหมือนฟันจริงค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามีทั้งขาวทั้งใส
อืม แล้วก็มีชั้นเนื้อฟันนะคะ ที่ลอกเลียนแบบสีเนื้อฟันจริง ๆ ว่าสีออกมาเป็นยังไงความทึบความใสแล้วก็เรื่องสีงั้นที่นี้มีคำถามว่าวีเนียร์เดิมๆเนี่ยเป็นยังไงคะ
อืมเซรามิกวีเนียร์แบบเดิมเนี่ยก็อาจจะเป็นการขึ้นรูปมาหนึ่งชิ้นเนาะแล้วเราก็มาทำสีหรือว่าแต่งเอฟเฟกต์ต่างๆให้ดูธรรมชาติ ด้วยการว่าง่ายๆคือการระบายสี
อืม
ให้ดูมีเงาให้ดูเหมือนมีเอฟเฟกต์ต่างๆเนาะแต่มันคือการระบายสีนั่นแหละ
อืม One Skin ทำอะไรได้บ้าง
อ่า One SQIN ของเราจะเป็นการทั้งระบายสีทั้ง layer ตั้งแต่ชั้นในเลย เพื่อลอกเลียนแบบ
เป็นสามมิติอืม
ใช่ลอกเลียนแบบฟันแบบธรรมชาติที่สุดก็คือสามมิติเลยตั้งแต่ชั้นในออกมาสู่ชั้นนอกเพราะฟันจริงๆของเราก็ไม่ได้เป็นฟันเราก็ระบายสีใช่ไหมสีมันสะท้อนมาจากตัวเนื้อในของมัน
ใช่ อืม ใช่ อืมจี
อืม
ซี One Skin ของเรานะคะ ก็เป็นวัสดุที่พรีเมียมมาก แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะทำให้เราอะที่เป็นหมอวีเนียร์เนี่ยทำวีเนียร์ได้สวยขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะทำวีเนียร์ให้สวยเหมือนธรรมชาติ เราจะต้องลอกเลียนรายละเอียดเหล่านี้ ซึ่งทำได้ด้วย One Skin นี้นะคะ ที่เราจะสร้างฟันให้เหมือนธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้น สวยยิ่งขึ้น และก็มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่ Hollywood Smile นะคะ ก็มี One Skin Veneer เป็นที่แรกของประเทศไทยค่ะ และเราก็จะมาดูกันนะคะว่าวีเนียร์แบบเดิมเนี่ยเราจะ up ให้สวยมากขึ้นได้ยังไงนะคะ แล้วก็เราจะทำให้วีเนียร์เนี่ยมีความธรรมชาติมากที่สุด สวยแล้วสวยอีก
สวยต่อค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมา up level วีเนียร์สวยธรรมชาติกับพวกเราก็มาเจอกันได้ที่
Hollywood Smile ค่ะ
เย้